ช่วง ASEAN Roundup
สวัสดีค่ะดร.สังกมาคุณกนิกาและคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะในที่สุดประธานาธิบดีปราโบโว ซูเบียนโตของอินโดนีเซียประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่า260ล้านคนก็เดินทางเยือนประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้บรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศพากันลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า ประธานาธิบดีปราโบโว ซูเบียนโตนั้นไม่ได้เห็นอาเซียนอยู่ในสายตาเพราะว่า5ประเทศแรกที่เขาเดินทางเยือนนับตั้งแต่เป็นผู้นำอินโดนีเซียเมื่อปลายปีที่แล้วไม่ได้อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะประเทศแรกที่เขาไปนี่ก็คือจีนค่ะต่อด้วยสหรัฐแล้วก็ตามมาด้วยเปรูบราซิลอังกฤษนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการมาเยือนประเทศไทยของประธานาธิบดีปราโบโว ซูเบียนโตในครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นประเทศที่3ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศแรกค่ะในภูมิภาคนี้ที่ปราโบโว ซูเบียนโตมาเยือนนะคะโดยครั้งแรกไปมาเลเซียใน เดือนมกราคมนะคะช่วงต้นเดือนมกราคมค่ะแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยเป็นการไปเยือนเป็นการส่วนตัวและหลังจากนั้นในเดือนเดียวกันก็ไปเยือนมาเลเซียอีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้ไปในฐานะของผู้นำอินโดนีเซียล่ะค่ะแล้วก็ตอกย้ำด้วยเดือนเมษายนไปมาเลเซียอีกนะคะสรุปว่าไปมาเลเซียถึง3ครั้งนับตั้งแต่ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียก่อนที่จะ มาบรูไนเป็นประเทศที่2นะคะในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมแล้วก็มาประเทศไทยค่ะเป็นประเทศที่3การมาเยือนไทยในครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นการมาเยือนในช่วงที่เป็นวาระสำคัญนะคะคือนอกไปจากการที่เป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียคนแรกที่มาเยือนไทยในรอบ 20 ปีแล้วเขายังมาเยือนไทยในวาระที่ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยค่ะครบรอบ 75 ปีพอดีก็ถือได้ว่าเป็นการมาแบบถูกจังหวะถูกช่วงเวลาอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ในการเยือนครั้งนี้เนี่ยก็ได้พบกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารอย่างที่หลายๆท่านทราบกันนะคะการพบปะหารือกันนั้นเป็นไปอย่างชื่นมื่นค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจะย้อนกันไปถึงประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนั้น ไม่ได้บวกไม่ได้ลบไม่ได้เป็นบวกหรือไม่ได้เป็นลบนะคะก็คือ มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นมาโดยตลอดค่ะแต่ว่าการมาเยือนครั้งนี้เนี่ยมีนัยสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือปราโบโว ซูเบียนโตนั้นถึงกับประกาศเลยนะคะว่าเขาจะยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียกับประเทศไทยให้เป็นความสัมพันธ์ที่เหนือไปกว่าความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีก็คือจะให้เป็นความสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ค่ะนะคะนอกจากนี้แล้วทั้งสองผู้นำค่ะก็ยังประกาศนะคะที่จะ ส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจนะคะและก็รวมไปถึงความสัมพันธ์ด้านกองทัพให้มากยิ่งขึ้นเมื่อพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจค่ะถ้าหากว่า มีช่องทางนะคะที่นักลงทุนไทยจะเข้าไปบุกตลาดในอินโดนีเซียได้เนี่ยอันนี้ก็ควรทำอย่างยิ่งนะคะแล้วก็จะสอดคล้องนะคะกับความพยายามของทั้งสองรัฐบาลนะคะสองผู้นำที่พยายามจะส่งเสริมการค้าระหว่างกันเนี่ยให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าปีที่แล้วนะคะ ยอดมูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศเนี่ยอยู่ที่ 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะนะคะแล้วก็ในการมาเยือนครั้งนี้เนี่ยก็ ทั้งสองผู้นำนะคะได้ตกลงร่วมกันค่ะที่จะส่งเสริมความร่วมมือกระชับความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะไม่เพียงแต่เฉพาะด้านเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมไปถึงความร่วมมือด้าน การบังคับใช้กฎหมายนะคะแล้วก็จะร่วมมือกันค่ะด้านการตำรวจนะคะที่จะส่งเสริมกระชับความสัมพันธ์ให้มากยิ่งขึ้นในการปราบปรามปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะนะคะปัญหา online scam นะคะหรือว่าปัญหาที่เกิดจากแก๊งมิจฉาชีพทางออนไลน์นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้วนะคะว่าคนอินโดนีเซียจำนวนหลายร้อยคนค่ะที่ได้รับความช่วยเหลือจากการทลาย แก๊ง สแกมในเมียวดีนะคะของเมียนมาแล้วก็อีกหลายพื้นที่บริเวณที่มีพรมแดนเชื่อมต่อกับไทยแล้วคนอินโดนีเซียหลายร้อยคนเหล่านั้นนะคะก็ได้รับการส่งตัวกลับมาพักอยู่ที่ประเทศไทยก่อนที่จะส่งตัวกลับไปยังประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขา อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความร่วมมือนะคะในระดับภูมิภาคค่ะที่เป็นไปด้วยดีนอกจากนี้แล้วนะคะทั้งสองผู้นำเนี่ยก็ยังมีความ หวังนะคะที่จะร่วมมือกันให้มากยิ่งขึ้นในการต่อต้านการลักลอบค้ามนุษย์และการค้ายาเสพติดค่ะและที่สำคัญนะคะสิ่งที่ประธานาธิบดีปราโบโว ซูเบียนโตพูดและกล่าวย้ำบ่อยๆนะคะก็คือเขาอยากจะเชิญชวนบรรดานักลงทุนไทยค่ะเข้าไปลงทุนด้านการพลังงานในอินโดนีเซียให้มากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานใหม่หรือพลังงานทางเลือกก็ตามค่ะเท่าที่ทราบกันในปัจจุบันนี้นะคะอินโดนีเซียเองก็เป็นประเทศที่มีกำลังการผลิตน้ำมันดิบนะคะเป็นอันดับ 20 ของโลกอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งเช่นกันซึ่งถ้าหากว่า ทั้งสองประเทศมีความร่วมมือด้านการพลังงานก็จะ ทำให้เกิดความมั่นคงด้านการพลังงานได้นะคะนอกจากนี้แล้วทั้งสองผู้นำก็ยังมีความเห็นสอดคล้องกันนะคะที่จะร่วมมือกันให้มากยิ่งขึ้นเพื่อความมั่นคงด้านอาหารนะคะและก็รวมไปถึง ให้รัฐมนตรีนะคะหลายกระทรวงค่ะลงนามในบันทึกความเข้าใจนะคะหรือว่า MOU หลายฉบับโดยเฉพาะนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวทางการแพทย์นะคะแล้วก็ส่งเสริมอีกหลายความร่วมมือโดยเฉพาะการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกันนะคะ ส่งเสริมความร่วมมือกันด้านการป้องกันประเทศให้มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความร่วมมือกันในอนาคตของประเทศไทยและอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งก็คงจะต้องจับตามองกันต่อไปนะคะว่ามีอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์โดยเร็วแต่ที่แน่ๆในปีนี้นะคะจะมีการรื้อฟื้นการ จัดการประชุมนะคะที่มีชื่อเรียกว่าอินโดนีเซีย and Thailand Energy Forum นะคะหรือว่าเป็นการประชุมด้านการพลังงานระหว่างกัน ซึ่งไม่ได้มีการประชุมร่วมกันมานานแล้วนับตั้งแต่ปี 2010 หรือ 2553 ค่ะ น่าจับตามองอย่างยิ่งค่ะ คุณกนิกา ดร.สังกมา และคุณผู้ฟังคะ
ช่วง ASEAN Roundup